สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านวันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคนตำ ตำลาวนะคะ สูตรเม็ดเดียวของวันพุธนะคะ วันพุธที่ วันพุธที่สามนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะ เม็ดเดียวของเราเนาะทุกคนเนาะโอ้ยอึ้งทึ่งจึ้งนะคะ โอ้เลขแม่เอาอยู่บ่ เดี๋ยวแอดจะได้ไปตามให้นะคะ ก็สายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าได้มานะคะ <laughs> เพิ่นนอกอยู่จ้ะ เพิ่นนอกอยู่นะคะ เจอสัญจรไปนะคะ ทุกคนนะคะ เจอสองสองเนาะ โอ้ย เลขรัฐบาลไทยน่าลุ้นนะคะ ทุกคนเนาะน่ามามากเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดให้เจ็ดนะคะ นี่เนาะก็ให้ดูนะคะเอาเผื่อใครอยากเอาไปเป็นเลขดับนะคะ สูตรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ เม็ดเดียววัดใจนะคะจากสิไปตัวไหนเนี่ยค่ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดเก่าให้เจ็ดนะคะ ไม่ใกล้เลยนะคะ วันนั้นเหมือนเจ็ดไม่ค่อยเดินเลยเนาะ สี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งศูนย์ห้านะคะ โอ้ย แต่ว่าแอดละกลัวมันสองสองที่เลขแม่ให้นะคะ มันตามตูดแกจังเลยนะคะ ทุกคน เอาเอามันมาทางโซนนั้นเนาะทุกคนเนาะ ไปตัวไหนกันบ้างเนาะนะคะ ระวังระวังเบิ้ลหน่อยนะคะ เอ้ยเหมือนเลขจะต่ำแต่มันจะหลอกเราหรือเปล่านะคะ วันพุธเนาะจากสถิติที่มันเดินนะคะ ทุกคนก็เห็นกันแล้วเนาะเห็นก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เพราะว่างวดล่าสุดมันก็ออกห้าสี่หนึ่งนะคะห่วยบ่แม่นมันสิวนมาออกตัวเก่าบ่จ้ะเอามาดูนะคะ มาดูของเรานะคะ ให้ดูสูตรดั้งเดิมก่อนเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ ทุกคนเนาะ งวดนี้นะคะแอดลงต่ำค่ะ ให้ไปที่สองสามนะคะสองสามค่ะทุกคน ให้ไปที่สองสามนะคะ งวดนี้ลงต่ำเลยนะคะสองสามนี่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้วันพุธนะคะ โอ้ยงวดล่าสุดนี่มันออกอีหยังก็คือวันพุธ สองสามค่ะให้ เอฟ ซี แคปก่อนเลยนะคะ ได้ฟงได้ฝันกันไหมเนาะแอดยังไม่ได้นอนเลยนะคะ มัวแต่ลุ้นดาวปกอยู่ <laughs> ไปผ้ามูตายค่ะ โอ้ย งวดล่าสุดมันออกเบิ้ลนะคะ ทุกคน โอ้ยเบิ้ลค่ะค่ะห้าสี่หนึ่งนี่น่าลุ้นนะคะ ทุกคนหนึ่งนี่ก็น่าลุ้นเนาะ ว้ายจังเดยหวยจังมีแต่ตัวงามๆแท้ <laughs> เอานี่นะคะสองสามนะคะแอดให้สองสามเนาะทุกคนนี่นะคะ งวดล่าสุดที่มันออกนะคะ มันออกห้าสี่หนึ่งนะคะห้าสี่หนึ่งห้าห้านะคะ ซึ่งเป็นเลขเบิ้ลนะคะ เอาห้ามันดังรัฐบาลไทยนักนะคะ เผื่อมันมาออกก่อนนะคะ ทุกคน เอานี่ อันนี้ก็หกห้าหนึ่งนะคะอันนี้หกห้าหนึ่งอันนี้ห้าสี่หนึ่งเอาหนึ่งขึ้นมาดีเถอะ เอาในสูตรบนเราก็มีอยู่ด้วยเนี่ย บนเดินเลขไม่สูงเท่าไหร่นะคะ บนเนาะ บนเดินเลขไม่สูงเท่าไหร่นะคะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่บ่ ไอ้บ่แม่นเฮาสิเข้าสามตัวตรงแล้วบ่ค่ะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่นะคะ ทุกคน อ่ะ สอง สาม นะคะ อ่ะ น่าลุ้นละค่ะ สอง สาม นะคะ ทุกคน อ่ะ ลองดูเด้อค่ะ ไม่รู้จะมาหมู่หรือจานะคะ มาหมู่หรือจาล่ะค่ะ สอง สาม นะคะ เอาในตารางเราทำไมไม่มีสองเนาะค่ะ บาทหนึ่ง เอาแคปเราจะมาดูสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดให้ตัวไหนนะคะ สูตรเม็ดเดียว โอ้ยเป็นตะคือบัวสามแอด เม็ดเดียวแอดให้ไปที่สามนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ วัดตัวเด่นนะคะ วัดตัวเด่นสูตรไอ้นี่นะคะ ที่มันชนกันนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ ที่มันเด่นมากๆนะคะ แอดก็เอามารวมกันนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ศูนย์กับสามนี่ถือว่าชนกันเยอะเลยนะคะ ในช่องของแอดเนาะ สูตรแอดสูตรหลานนะคะ หมายถึงสูตรตัวเด่นนะคะ ทุกคนเนาะ ในช่องตัวชนนะคะนี่ ศูนย์กับสามนี่ชนกันเยอะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แอดเลือกสามเลยค่ะ เลขวันที่ค่ะ สามหนึ่งสองนี่ค่ะ เลขวันที่นะคะ เผื่อมันออก สามหนึ่งสอง มาออก สามสอง มาเฮ็ดจังไดนี่ สามนะคะ ทุกคน อ่า มันจะมาไหมนะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวแอดนะคะ ช่วงนี้มันชอบเป็นเลขดับซะเหลือเกินนะคะ ให้เด่นกลายเป็นดับ ให้ดับกลายเป็นเด่นจังสิบ่จ้า มีไผซนบ่เนาะ เอาซนหลายคนอยู่เด้อจ้ะ ใจคอบ่ดีบ่ <laughs> เอฟ ซี ว่าใจคอบ่ดี โอ้ย คัดเอาเลือกเอาเด้อจ้ะทุกคนเด้อ โอ้ย ถามอีสอยว่ามักบ่ โอ้ย เลขเฝ้าอีสอยเลยเด้นี่ งวดก่อนเลขธูปให้ศูนย์สามสองไม่มาเนาะ หนึ่งสามสอง ศูนย์สามสอง โอ้ย เลขเฝ้าอีสอยค่ะ มักหลายค่ะ ไปหา ไปหาสอเลขกัน เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ชัดเจนไหมนะคะ เห็นชัดไหมเนาะนะคะ ทุกคนนี่เนาะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่ให้ยกขึ้นแสดงว่าเพิ่นเริ่มเห็นแล้วนะคะ ทุกคน สามนะคะ ทุกคนให้ไปที่สามเม็ดเดียวนะคะ สามเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวของเราให้ไปที่สามค่ะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง นะคะ งบน้อยให้ สามสอง สามสาม นะคะ สามสองสาม นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ อ่า ดังมากๆนะคะ สองสาม นะคะ หวยสองสาม รัฐบาลไทยนี่ก็ดังไทยได้งวดก่อนนะคะ ก็ไม่ยอมมา เออ แต่แปลกนะคะ เลขเก้าสามนี่แอดเห็นมันหายไปนานเลยนะคะ รัฐลาวพัฒนานี่เนาะ ไม่ ไม่ค่อยเห็นออกเลยนะคะ ช่วงนี้ เก้าสาม หายไปเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ ศูนย์กับสามนี่ชนกันเยอะจังเลยนะคะ มีใครเด่นศูนย์ไหมเนาะนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ เผื่อศูนย์มันมาอีกงวดนะคะ สามเจ็ดนะคะ ทุกคนนี่เด้อ สามเม็ดเดียวค่ะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง นะคะ งบน้อยนะคะ สามสอง สามสาม นะคะ เบิ้ลบ่ค่ะ สามสองสาม อู้ย ถึงจะอีซอยนักนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะ แอดจับ ศูนย์หนึ่งสองสาม ใส่กันเลยนะคะ อันนี้เราก็เอามาจากตรงนี้นะคะ เอาลองดูค่ะ ลองดูนะคะ เผื่อชอบค่ะ เอฟ ซี สาม สาม สามหนึ่งสองนี่แล้ว เลขวันที่ค่ะ สามหนึ่งสองสวยเนาะ สามนะคะ นี่แต่ว่าสูตรนี้แอดนะคะ ชนกันกับสูตรหลานตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ที่ว่าแอดว่ามันชนกันเยอะนะคะ อยากเอาสองสามขึ้นอยู่นะคะ อยากเอาไอ้นี่ขึ้น แต่ว่ามันสูตรไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ สูตรไม่ให้แต่ใจมันรักบ่ค่ะ เนี่ยนะคะ ชนกันงวดก่อนนี่ชนกัน ชนสี่เจ็ดบนชนสี่เจ็ดล่างชนนะคะ ล่างชนหนึ่งสี่นะคะ มันออกกอดคอกันออกเลยนะคะหนึ่งสี่นี่นะคะ ทุกคนเนาะ นี่บนแอดชนศูนย์สามนะคะ ล่างแอดชนศูนย์เจ็ดนะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามันจะมาไหม โอ้ยข่อยสิเลือกถือบ่เนาะว่าสันติศูนย์นี่ก็สวยสวยค่ะ ศูนย์นะคะ ถือว่าห่างหายไปนานนะคะ เพิ่งจะมางวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าเป็นเลขที่น่าลุ้นนะคะ ทุกคนเนาะสวยเนาะจ้ะเนาะเอ้านี่แหละค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ นี่เด้อนะคะ เอ่อดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ โอ้เดี๋ยวจะพาออกจากป่าจากดงนะคะ ไปเบาๆนะคะ ทุกคนพอได้ลุ้นกันเด้อจ้ะนี่นะคะสามค่ะเอาแคปเอาเลยจ้ะงบน้อยนะคะ สูตรงบน้อยของเรานะคะสามค่ะเม็ดเดียวนะคะ เขียวทั้งวันสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีค่ะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ชอบแนวทางไหนนะคะก็จัดไปเลยค่ะชอบแนวทางไหนชอบแนวทางไหนเนาะสวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะเอ๊ะแต่ว่า